สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเข้าไป สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเอามาสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดขึ้นมา สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอารมณ์หนึ่ง หกเจ็ดแปดย่อลงครับกดไลค์ให้กันพี่โอดีครับ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเอามาสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดขาแขนขึ้น สี่ห้าหกเจ็ดแปดเอาลงสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดขึ้นมาสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเอาลงสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดย่อลงสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดขึ้นมา สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเอาย่อลงสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดขึ้นสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดดันมา หกเจ็ดแปดเอาว่าสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเอาไหลมาสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเปลี่ยนข้าง สี่ห้าหกเจ็ดแปด สาม